Mari-P Channel
ยมทูตสีเทากับเจ้าสาวสีชมพูตอนที่ 22 เมีย ก่อนหน้านี้ด้านตุล คุณตุลนี่ไม่ใช่ทางไปบ้านแม่นี่ครับ ปิงปองถามผมในขณะที่ทำภารกิจ ในขณะที่คุณวินยังอยู่ล่อพวกมันที่คอนโด ผมไม่ใช่แค่ไปส่งคุณแม่ของคุณมิ้นเท่านั้น ผมต้องไปเอาตัวไอ้บีมด้วย แผนครั้งนี้หลังจากที่ผมส่งแม่ของคุณมิ้นกับปิงปองที่บ้าน ผมก็ต้องบึ่งไปอีกที่ เพื่อที่จะไปรับผู้โดยสารอีกคน คุณวินแกล้งโทรไปหาผู้จัดการของไอ้บีมเพื่อจะคุยกับไอ้บีมในวันนี้ให้ได้ แล้วผู้จัดการของมันก็ช่างน่ารัก บอกตารางคิวงานทั้งหมดว่าเย็นนี้คุณบีมมีงานสุดท้ายที่ห้างเดอะเอ็มบางแค ผมเลยไปดักรอ แล้วก็ มึงมาดักกูทำไม มึงเป็นใคร เอ้ย ผมก็โปะยาสลบแม่งเลยแล้วก็พาร่างยักษ์ของมันมาขึ้นรถ พร้อมกับออกรถทันที ผมเลี้ยวเข้าซอยเปี่ยวเพื่อจัดการคนตัวใหญ่ เอาเทปพันมือของมันไขว้หลังเอาไว้ พันข้อเท้าเพื่อไม่ให้มันหนีได้ แล้วก็ปิดปากของมันด้วย เดี๋ยวมันเสียงดังหนวกหูน่ารำคาญ ก็จะยัดมันเข้าท้ายรถที่เป็นส่วนของที่เก็บของ แล้วรีบกลับไปรับแม่คุณมิ้นแล้วก็คุณปิงปอง คุณตุลไปไหนมาครับ รอแม่แป๊บหนึ่งนะ แม่แกน่าจะเอาของไปเยอะ ห่วงของน่าดูเลยอะครับ ห่วงทุกอย่างเลยอะปิงปองเอ่ยพูดกับผมทันทีที่เดินเข้ามาในบ้านไม้หลังใหญ่ ธุระนิดหน่อยนะครับ ผมต้องขอบคุณตุลด้วยนะ เป็นธุระให้หลายอย่างเลย ผมห่วงมิ้น ไม่รู้ว่าจะอยู่กับเจ้านายคุณแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้โดนอะไรต่อมีอะไรไปหรือยังอะเชื่อเถอะครับ ถ้าคุณมิ้นเขาไม่พร้อมและปฏิเสธเจ้านายผมจะไม่มีวันขืนใจเลย ผมพูดให้คุณปิงปองเข้าใจอย่างคุณทาวินเป็นคนที่แมนพอ ไม่มีทางขืนใจใครเพราะอยากได้หรอก แม่เขาสอนมา แต่จะจำที่แม่สอนหรือพ่อสอนก็อีกเรื่องนะ เพราะพ่อเขาก็มอมหญิงทำเมียเหมือนกันน่ะ แบบนั้นผมค่อยโล่งใจหน่อย เห็นลากผมมาด้วยนึกว่าจะทำอะไรยายมิ้นหรือเปล่าอะ <laughs> ไม่หรอกครับ ผมบอกใครไม่ได้ว่ามันเป็นแผน ทำให้ไอ้คิวมันโกรธแล้วเลิกที่จะตามเรา แล้วเฝ้าติดตามคุณวินแทน แล้วสงสัยเจ้านายผมก็จะทำดีซะด้วย เพราะตอนนี้เรายังไม่ถูกตามเลย เอ๊ะ หรือว่ามันเป็นแผนน่ะ คุณปิงปองจู่ๆก็พูดขึ้นมา อะไร รู้เหรอว่าแผนอะไร ผมไม่ได้บอกใคร มันเป็นแผนที่มีแค่ผมกับคุณวินที่รู้นะ แผนอะไรครับ แผนที่จะฟันเพื่อนผมไง แต่เอาเหอะ มิ้นมันโตแล้ว แล้วมันก็ไม่ใช่คนโง่ แต่ผมก็ เฮ้ย ห่วงคนอื่นเก่งจังเลยนะ ผมเอามือประคองใบหน้าของคุณปิงปองเอาไว้ อยากบอกว่าเขาคิดมากไป อะไรกันครับ มองผมแล้วยิ้มหมายความว่ายังไงอะครับ <laughs> หมายความว่าน่ารักไง ผมตอบออกไปทำเอาคนฟังถึงกับตาโตเลยทำไมอ่ะ ผมชมว่าน่ารักแล้วมันน่าตกใจตรงไหนก็เขาน่ารักจริงๆผมชอบความเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นของเขาไง ผมเป็นผู้ชายนะ แล้ว ผมก็ดูคุณเองก็ชอบผู้หญิงอกตุ้มๆอ่ะซึ่งผมก็ชอบผมไม่ได้ชอบแบบคุณน่ะ ปิงปองก้มหน้าลงไม่ได้สบตาผม สำหรับผมแล้วความรักมันไม่ใช่เรื่องของเพศหรอกนะมันเป็นเรื่องของผมอยากจะดูแลและปกป้องใครมากกว่าชอบที่คุณดูเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นชอบที่คุณดูตัวเล็กจะรู้สึกว่าน่ากอดชอบ พอแล้วพอแล้วเฮ้ยผมไม่อยากฟังแล้วผมจะอ้วกอ่ะผมเป็นผู้ชายไม่มีทางชอบแบบคุณแน่ๆ คนที่พูดเดินหลบสายตาของผมไปแล้ว แหมสะดิดสะดิ้งเชียว ไม่ลองแล้วจะรู้ได้ไงว่าชอบไม่ชอบ ผมเดินเข้าไปกอดคนที่ตัวเล็กกว่าจากทางด้านหลัง ปิงปองมีอาการสะดุ้งน้อยๆผมเลยหอมลงที่บ่าของเขาซะเลย ผมจำคุณลิวมารายนั้นจีบสาวเก่งแต่มาตายที่คุณมิ้นเนี่ยสิ หอมจังเลยอ่ะคุณตุลถ้าคุณทำแบบเนี้ยผมจะไม่อยู่ใกล้คุณแล้วนะ ประโยคที่ทำเอาผมนั้นต้องรีบปล่อยมือแล้วหน้าแดงเปลี่ยนหูแบบนี้ไม่ชอบจริงเหรอนั่นน่ะ เฮ้ย ปากแข็งจังเลยนะ เจ้านายมหาปลัยคอลลิ่ง เฮ้ยคิดถึงปุ๊บก็โทรตามเลยแฮะตายยากเลยคนแบบเนี้ย หนังเหนียวชะมัด สายสนทนา อยู่ไหนครับผมรอนานแล้วนะ พามิ้นกับแม่ไปเชียงใหม่ก่อนได้เลย ได้ยังไงกันไม่ได้ทำแบบนั้นผมตายแน่คุณวินนี่มันไม่ใช่แผนที่เราวางเอาไว้ ไหนบอกว่าเราจะมาเจอกันเฮ้ยอะไรเนี่ยผิดแผนอีกแล้วเหรอไหนบอกว่าจะมาเอาตัวไอ้บีมไปเองไง แผนเปลี่ยนเพราะมีตัวแปรเพิ่มขึ้นเอามิ้นกับแม่ไปก่อนกูจะตามไปเองแค่นี้แหละ จบการสนทนาเฮ้ยอะไรวะยังคุยไม่รู้เรื่องเลยอะไรคือตัวแปรเพิ่มวะ เฮ้ยกูจะบ้าตายมีเจ้านายลมเพลมพัดนี่เหนื่อยจริง ผมเดินเข้าไปเร่งแม่ของคุณมินที่ตอนนี้ยังเก็บของไม่เสร็จ นี่คุณ พาลูกของฉันไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่น่ากลัวใช่ไหม คุณแม่ของคุณมิ้นถามขึ้นมาจนทำเอาผมสะอึกเลยเพราะมันใช่เรื่องจริงอย่างที่คุณแม่เขาว่านั่นแหละ มันเป็นงานมูลค่า2,500,000ในสัญญากู้ยืมนะครับ คุณมิ้นตั้งใจที่จะล้างหนี้ให้หมด คุณป้าไม่ต้องห่วงหรอกนะเจ้านายผมนั้นไม่มีทางให้คุณมิ้นเป็นอะไรเลย ฉันน่ะไม่ใช่พวกติดการพนันหรอกนะ ฉันไม่ใช่พวกบ้าผู้ชาย ฉันอาจจะเชื่อคนง่ายไปจนเกิดเรื่องแบบนี้ ตอนนี้ลูกฉันเองต้องมาหนีตาย ลูกไม่แม้แต่จะฟังฉันเลย ฉันน่ะนะมันโง่เอง ที่เชื่อผู้ชายคนนั้น มันบอกว่าถ้าฉันเอาเงินไปให้คนในบ่อนปล่อยกู้ ฉันจะได้ดอกเบี้ยจากเงินนั้นมหาศาล ฉันเองก็อยากให้ลูกฉันสบาย จนวันนี้ เป็นฉันเองล่ะที่ส่งลูกไปอยู่ในอันตราย คุณวินนะครับ เขาชอบคุณมิ้นจริงๆ เขาไม่มีทางให้คุณมิ้นเป็นอันตราย เชื่อเถอะครับ คุณมิ้นถ้าอยู่กับคุณวินเธอจะปลอดภัย แต่ถ้าตกไปอยู่ในมือฝั่งนั้นตายแน่ๆ ไปครับ เราต้องไปกันแล้ว ผมหิ้วกระเป๋าของคุณแม่คุณมิ้นไปเก็บเอาไว้ที่เบาะหลังของรถ เพราะตอนนี้ท้ายรถของผมนั้นมีผู้โดยสารแล้ว ผมจะต้องเอาทุกคนไปส่งที่จุดนัดพบ แล้วพาทุกคนไปเปลี่ยนเป็นรถอีกคัน เพราะรถคันนี้คนของเราจะพาผู้โดยสารอีกคนไปเตรียมตัวลงนรกแล้ว ด้านมินโตะ นี่ไอ้ตุน เจ้านายมึงบอกว่าให้พามินไปก่อนได้เลย คุณไฟพาฉันมารวมกับปิงปองและแม่ ตอนนี้เรารอแต่คุณวินที่ยังมาไม่ถึง รอสิรอก่อน เดี๋ยวเขาอาจจะตามมาก็ได้นะ จากเนี้ยไปถึงเชียงใหม่น่าจะ10-12 ชั่วโมงอ่ะ เรานั่งเครื่องกันดีไหมครับ ปิงปองเสนอ เราไม่มีเวลามากพอที่จะอยู่ที่ไหนที่หนึ่งนานๆนะครับ พวกมันนั้นอาจจะรู้เราอาจจะต้องขับรถไป ยิ่งมันดูเลวร้ายแบบนี้ฉันก็ยิ่งห่วง ต่อให้คุณวินจะเก่ง แต่ยังไงก็คนเดียว แบบนี้ฉันก็ยิ่งห่วง คุณวินอาจจะพลาด อาจจะทำแผนตัวเองพัง แบบที่ผ่านมา ฉันกังวลไปหมด ทำไมไม่มากับเราทำไมไม่ปรึกษาอะไรใครเลย ทำไมถึงอยากทำอะไรก็ทำ ฉันนั่งเงียบๆมาในรถ ไม่อยากจะค้าน ไม่อยากจะงองแงอะไร ตอนนี้หัวใจของฉันมันไม่ได้อยู่ตรงนี้เลย ทำไมถึงชอบทำอะไรเสี่ยงๆ ทำไมถึงชอบเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในอันตราย กลับมาครั้งนี้จะต้องพูดกันให้รู้เรื่อง คุณตุลมีเจ้านายแบบนี้ทนได้ยังไงอ่ะ ฉันทนไม่ได้ ฉันเป็นห่วง ฉันทนเป็นห่วงไม่ได้อะ ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรถกันนะครับ รถคันนี้ทุกคนจะได้นอนได้ง่ายกว่า รถคันเล็กขนของไปไม่หมดหรอกครับ คุณตุลพาเราลงรถเพื่อไปเปลี่ยนเป็นรถอีกคันที่ใหญ่กว่า เป็นรถตู้โตโยต้าอันพาด ซึ่งเราก็เข้าใจ มันคือความสะดวกสบาย แต่ถ้าจะมีคนพอเตรียมรถให้เราทำไมถึงไม่ไปช่วยคุณวิน แผนของเขามันยังไงกันแน่ มิ้น มิ้น ไอ้มิ้น มึงเหม่ออะไรเนี่ย ไปขึ้นรถไป ไอ้ปิงปองเรียกฉันที่กำลังคิดอะไรเพลินๆน่ะ เออ พาแม่ไปขึ้นรถเลย แม่มึงไปขึ้น3 ชาติแล้ว เหม่อใจลอยไปถึงไหน ไปขึ้นรถ ไอ้ปิงปองพูดจบก็เดินไปขึ้นรถ แต่ฉันสงสัยอะว่าแผนของคุณวินคืออะไร ฉันเลยเดินตามมาหาคุณตุลที่กำลังยืนคุยกับใครก็ไม่รู้ แล้วฉันก็ต้องตกใจที่เขาเปิดท้ายรถ ที่เราเพิ่งจะลงกันมา แล้วมีคนนอนอยู่ข้างใน ใครอะใครนอนอยู่ท้ายรถ สรุปแล้วนี่เรามีส่วนร่วมในการลักพาตัวอย่างนั้นเหรอ นี่มันเรื่องอะไรกัน แล้วคุณเป็นคนยังไงแน่นะคุณวิน ทำไมถึงไม่ขึ้นรถล่ะครับ เสียงที่ดังมาจากทางด้านหลังทำให้ฉันสะดุ้ง คุณไฟที่จู่ๆก็โผล่มาทำให้ฉันกลัว กลัวที่ฉันไปดันรู้ความลับอะไรหรือเปล่า คือฉัน เรื่องบางเรื่อง ก็ไม่ควรรู้ก็อย่าไปรู้ เพราะรู้แล้วมันอาจจะทำให้คุณไม่ปลอดภัย ไปขึ้นรถเถอะครับ คุณไฟพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงจะฆ่าฉันเหรอ ฉันไม่กลัวหรอกนะ แต่ไอวินมันกลัว กลัวพวกคุณจะเป็นอะไร มันทำทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยของพวกคุณ เพราะฉะนั้น อย่าทำให้มันต้องเป็นห่วง ไปขึ้นรถ สงสัยมีคำถามให้เก็บเอาไว้ในใจ แล้วไปถามมันเอง ไปขึ้นรถเถอะครับ คุณไฟดึงให้ฉันไปขึ้นรถตู้ แล้วปิดประตูรถให้อย่างดี ไม่นานคุณตุลก็ตามเข้ามานั่งในรถ ที่เบาะเดียวกับปิงปอง ทำทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยของฉัน ฟังดูดีจังเลยนะ แล้วความปลอดภัยของตัวเองล่ะ ฉันนั่งรถไปคิดไป ในหัวก็พยายามชั่งเรื่องราวที่เกิดขึ้น สรุปแล้วคุณเป็นคนยังไงกันแน่ ที่ผ่านมาคุณชอบฉันจริงๆ หรือแค่หลอกใช้ แต่ที่แน่ๆ ฉันเป็นห่วงคุณ ห่วงมากด้วย10 ชั่วโมงต่อมา เรานั่งรถ11 ชั่วโมงเต็ม เพื่อมาถึงรีสอร์ทบนเขา ด้วยความที่ฉันเกรงใจเลยเช็คอินเป็นแขกที่มาพักปกติ แต่ที่ไม่ปกติคือวันนี้มีแขกมาพักเยอะกว่าทุกครั้ง แล้วแขกแต่ละคนนึกว่าพวกยากุซ่า รอยสักเต็มตัวเลย เดินกันว่อนเลยล่ะ เฮ้ย น่ากลัวชะมัด นี่ผัวแกรวยขนาดเนี้ยไม่คิดว่าเขาจะเล่นๆกับแกบ้างเหรอ แม่ฉันถามขึ้นมาเพราะฉันดันหลอกแม่ว่าฉันจะมีผัว เอ้ยลืมไปเลยอะแม่อย่าไปพูดให้คนที่นี่ได้ยินเชียวนะแม่นะ เขาไม่ใช่ผัวฉันนะแม่ แม่จะตกใจแค่ไหนอะเธอรู้ว่าคุณวินเขาเป็นใครอะ ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะแม่ อย่าพูดให้ใครได้ยินเชียวนะ ยังไม่ถึงได้ยังไงเขาได้แกไปแล้วต้องรับผิดชอบสิวะ ดูซะแดงเต็มนมเลยต่อให้แกจะปิดเอาไว้ฉันก็เห็น แม่มองที่หน้าอกของฉันจนฉันต้องรีบกระชับคอเสื้อเอาไว้ เฮ้ย จะทำยังไงกับแม่ดีเนี่ย ฉันยังกับเขาไม่ได้กันสักหน่อยอะ แม่ก็ไปพักผ่อนเถอะยังไม่หายเจ็บไม่ใช่หรอ แม่ยังเดินกระเพกอยู่เลยอะฉันพาแม่ไปที่ห้องพัก เป็นห้องพักสไตล์ญี่ปุ่นที่ค่าห้องโคตรจะแพง วันละ 5,000 บาท นี่ใช้สิทธิ์ส่วนลดของเพื่อนเจ้าของรีสอร์ทแล้วนะ ยังแพงขนาดนี้เลยอะ แล้วนี่อีปิงปองไปไหนอะทำไมไม่อยู่ที่บ้านพัก ไปหาอะไรกินเหรอ นั่นสินะแม่อาจจะหิวอะฉันควรไปหาอะไรมาให้แม่กินด้วย แม่คงไปไหนไม่ถนัดหรอกเจ็บขาแบบนี้ ไม่รู้ตอนนี้คุณวินจะเป็นยังไงบ้าง โทรศัพท์ก็ไม่มี ไม่รู้เลยว่าเขาจะเป็นตายร้ายดียังไง ฉันเองก็ต้องมีสติ ต้องทำในสิ่งที่ทำได้ เราจะมาห่วงเขาแล้วไม่ทำอะไรเลยไม่ได้นะ ฉันเดินไปที่เลาส์ของรีสอร์ทก็เจอปิงปองที่นั่งดื่มกึ่มๆอยู่คนเดียว เป็นอะไรหรือเปล่านะ เครียดหรือเปล่า ฉันเหมือนพามันมาสู่เรื่องอันตรายด้วยเลย แต่ทันทีที่ฉันจะเข้าไปนั่งกลับเจอคุณตุลที่ถือถาดอาหารเดินเข้ามาหามัน อ้าว ฉันต้องรีบถอยแล้วฮะ ฉันมองดูเพื่อนตัวเองที่ยิ้มหัวเราะได้เหมือนมันจะมีความสุขมาก ฉันเองก็ไม่ควรเข้าไปขัดขวางความสุขของมันนะ ฉันเดินถอยไปเรื่อยๆกะจะไปหาอะไรให้แม่กินแต่กลับไปชนกับใครคนหนึ่งเข้าโอ้ขอโทษค่ะ โอ้ฉันเคยเห็นเธอที่ไหนนะ ผู้ชายหน้าตาน่ากลัวจับแขนของฉันเอาไว้ อะไรมาจับฉันเอาไว้ทำไม ฉันคิดว่าคุณคงไม่รู้จักคำว่ามารยาทฉันเป็นแขกของที่นี่ได้โปรดให้เกียรติฉันด้วยฉันเชิดหน้าขึ้นแล้วสะบัดหน้าไปมองคนที่จับแขนของฉันไม่ยอมปล่อย แต่เขากลับบีบกรอบหน้าของฉันอย่างแรง อย่ามาปากดีนะนางบ้าพวกมึงเอาตัวอีนี่กลับไปให้กูที กูจะทำให้มันรู้ว่าปากดีผิดคนแล้ว เฮ้ยปล่อยฉันนะไอ้ชั่วช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยไม่มีใครช่วยหรอกนางบ้าเพราะอะไรที่นี่ต่อให้หล่อนจะโดนขืนใจคนตรงนี้ก็จะไม่มีใครช่วยผู้ชายคนนั้นให้ลูกน้องอุ้มฉันไปเลยมันได้เหรอวะใครเห็นก็อุ้มเอาได้เหรอฉันตะโกนเรียกให้คนช่วยแต่พวกผู้ชายชุดดำที่ยืนเป็นการ์ดไม่มีใครสนใจแขกแบบฉันเลย บ้าไปแล้วเหรอปล่อย ปล่อยนะปล่อยสิโว้ย ฉันตะโกนออกมาเสียงดังดังมากแต่ก็ไม่มีใครมาช่วยจนคุณตุลที่อยู่ไกลออกไปรีบวิ่งมาหาฉัน เสียครับขอตัวเธอคืนด้วยครับ คุณตุลพยายามขอเจรจาแต่โดนกลับผลักกระเด็นเลย หยุดนะปล่อยเพื่อนผมนะโอ้ยน่ากลัวจริงๆเลยปิงปอง มึงนี่เหมือนแมวขู่เลยเนอะ มึงอย่ามาเสือกนะเมียมึงกูก็จะเอา บ้าบ้าไปกันใหญ่แล้วนี่มันบ้านป่าเมืองเถื่อนหรือไรทำไมถึงเอาตัวกันไปง่ายๆเริ่มมีการต่อสู้กันระหว่างคุณตุลกับลูกน้องของไอเสียตัณหากลับแต่ไอเสียมันดันรำคาญน่ะ อุ้มฉันพาดบ่าเพื่อกลับไปที่บ้านพักของตัวเองเฉยเลยฉันทั้งพยายามดิ้นพยายามเตะมันนี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย เฮียโชค รบกวนช่วยปล่อยเมียผมด้วย ไม่งั้นอย่าหาว่าผมไม่เตือนตอนนี้ผมกำลังอารมณ์ไม่ดี พร้อมที่จะเอามีดปักอกทุกคนที่มาแหย่อารมณ์นะ เสียงนี้มันคุณวินฉันรู้สึกถึงแรงดึงเสื้อที่ทำให้ฉันนั่งหงายหลังลงไปเลย ผมไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงของนายน้อย แต่ช่วยให้เกียรติด้วยผมเองก็อายุจะเป็นพ่อคุณได้แล้ว พักให้สนุกนะครับผมต้องขอตัวเมียคืน คุณวินโอบไหล่ของฉันให้เดินไปกับเขาด้วยโอ้ยใจหายหมดเลยแต่คุณปลอดภัยแค่นี้มันก็เกินพอแล้วฉันถูกพามาที่บ้านหลังเล็กอารมณ์ของคุณวินหงุดหงิดมากๆสาวๆโดนไล่กระเจิงหมดเลยพวกนั้นมันทำให้คุณโกรธขนาดนี้เลยเหรออารมณ์แบบนี้ไม่น่าอยู่ใกล้เลยอีตานี่ยิ่งเป็นคนพาลอยู่อะ เธอนี่มันเป็นคนยังไงวะ อยู่ที่ไหนก็มีแต่คนจ้องจะปั้ม หัดระวังตัวเองบ้างดิ นั่นไงผ่านจริงด้วยโดนอีกแล้ว ตอนแรกก็ไม่เข้าใจ ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วว่าอิตาบ้านี่ซ่อนทุกความรู้สึกและถ่ายทอดออกมาเป็นความโมโหอะ ฉันไปเป็นเมียคุณตอนไหน ถ้าไม่พูดแบบนี้ เธอโดนมันเอาตัวไปแล้ว เห็นบ้างไหมว่าต่อให้เธอแหกปากแค่ไหนก็ไม่มีคนช่วย <laughs> แม้ฉันจะเป็นคนเก็บอาการเก่งแต่อย่าแรงมากได้มะ เดี๋ยวฉันจะอาการขึ้นได้เพราะตอนนี้เส้นเลือดในสมองฉันเต้นตุบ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 แล้ว แล้วนี่มันยังไงกันแน่ฉันร้องให้คนช่วยคอจะแตก ขนาดคุณตุลมาช่วยยังไม่มีใครสนใจเลย ต่อให้เธอโดนมันขืนใจต่อหน้าทุกคนก็ไม่มีใครช่วยหรอกมิ้น ถ้าเธอยังคิดว่าตัวเองเก่ง มาอยู่ที่นี่เธอจะแค่กระต่ายน้อยตัวหนึ่งให้พวกนักล่า จูบแม่งเลยพูดมากดีนักบ่นเก่งอะต้องทำให้เงียบ ริมฝีปากฉันเริ่มโดนตอบรับ โอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่แบบนั้น ฉันแค่จะทำให้คุณเงียบอะฉันพยายามจะดึงปากของตัวเองคืน เธอมันร้ายแต่เชื่อเธอว่าฉันร้ายกว่า วันนี้ฉันประกาศแล้วว่าเธอเป็นเมีย ตอนนี้คงต้องทำให้เป็นเรื่องจริงแล้วล่ะ ไม่ได้ ทำไมไม่ได้ ฉันต้องไปหาข้าวให้แม่กินก่อน ฉันรีบหยุดเขาเอาไว้ทันที ฉันนึกถึงคนที่รอขึ้นมาเฉยเลยอะ แล้วคืนนี้อะ แม่หลับแล้วจะมารับก็จะอาบน้ำรอ ฉันตอบออกไปด้วยความเขินอาย พูดอะไรไปน่าอายจัง ฉันไม่ได้หมายถึงว่าอยากมีอะไรกับเขานะ แค่อยากอยู่ด้วยกัน อยากพูดคุยกันว่าจะเอายังไง กับเรื่องคุณพระพายต่อก็แค่นั้นน่ะ งั้นเดี๋ยวเขาไปรับนะปะเดี๋ยวไปส่ง ไม่งั้นเดี๋ยวโดนลวนลามอีกอะ โหยพูดจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลย ไม่ชินเลยฮะ ไอ้นี่ใคร ในเวลาต่อมาด้านทาวิน ผมไปรับคนที่บอกว่าจะอาบน้ำรอตามสัญญา เธอพูดแบบนี้แปลว่าเธอจะยอมผมแล้วใช่ไหม เธอชอบผมขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วผมมาเขินอะไรเนี่ย เราต้องให้ยายนั่นจีบก่อนสิ ให้เหมือนตอนที่ผมเคยตามจีบเธอไง <laughs> หัวเราะอะไรครับ หน้าขนลุกชะมัดอะแล้วก็ไม่หงุดหงิดที่ส้มซ่าโดนเอาไปยิงแล้วเหรอครับ โดนยิงมึงก็เอาไปซ่อมสิวะส้มซ่านะ วันนี้มิ้นบอกกูว่าจะอาบน้ำรอ เขาบอกกูด้วยนะว่าคุณจะช่วยคบกับฉันได้ไหม เธอชอบฉันมาก เห็นไหมว่าเธอชอบฉันขนาดนั้นเลย สุดท้ายแล้วยีนั่นก็มาง้อฉัน ผมเล่าความดีใจให้ตุลฟัง อ๋อ นี่มันคือเห็นผลของการอิ่มความสุขจะล้นออกปากสินะ นอนตะแคงยังไม่ได้เลย มันจะไหลออกทางหูเน่ะ <laughs> ยายนั่นอยากจะเจอกูใจจะขาดแล้วต้องรีบไปรับแล้วล่ะ เฮ้ย นี่ก็แทบจะวิ่งอยู่แล้วนะคุณวิน ถ้าถามว่าใครอยากอยู่ใกล้คุณวินเนี่ยแหละ ไอ้นี่ช่างพูด ผมพาไอ้ตุนเดินจนมาถึงบ้านพักของมิ้น กดออดเรียกก็แล้ว ตะโกนเรียกอีกยายนั่นก็ยังไม่ออกมา สงสัยน่าจะเขินฮะที่เป็นคนนัดผมเอง ไม่เป็นไรผมไม่ถือ แล้วเสียงเปิดประตูออกมาก็ทำให้ผมนั้นตื่นเต้น เสียงประตูกำลังเปิดแล้ว ผมรีบทำหน้านิ่งๆ แม้จะหุบยิ้มไม่ได้เลย แต่พอประตูเปิดออกรอยยิ้มที่มีมาตลอดมันก็ต้องหุบลงทันที อ้าว คุณวินมาทำไมล่ะครับเนี่ย มินอะผมถามด้วยความตื่นเต้น มินหลับไปแล้ว พรุ่งนี้ค่อยมานะครับ ผมเองก็จะนอนแล้ว <gasps> ฮะ นอนแล้ว นอนแล้วอย่างนั้นเหรอ เธอนัดฉันแต่เธอดันมาหลับใส่ฉันเนี่ยนะ มินตรา เธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะ
โปรดติดตามตอนต่อไป เอาแล้วสิ มาหลับใส่เขาแบบนี้ได้ยังไงกันนะมิน เฮ้ย อดนะคะ วันนี้อดแล้วนะคะพี่วินคะคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะ ลองเม้นคุยกับแพ็คหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เมบุ๊กมาร์เก็ตหรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะ